โอ้สันทำอะไรเนี่ย
เพาะขี้
คอขี้โอ้โห อันนี้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะวงพายเหรอ
นะ
วงพายใช่ไหม
ล้อ
ล้อพายนะครับท่านผู้ชม อ่าอันนี้เป็นสามพายแต่เตี้ยกว่าเพื่อนเลยครับดู <laughs> อ่า ความสูงอยู่จากหน้าแปลนขึ้นมาด้านบนนะครับอยู่ ที่หกเซนครับ แหม รถอะไรเนี่ยพี่น้อง
ล้อแม็ก
ฮะ เตี้ยจัดนะครับ <laughs> อันนี้เป็นสามพายนะครับอันนี้ใส่ ใส่ของอะไรพี่สัน
เยอะมาก
ยันมา ของกี่กี่แรง
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าแรงอู้มันเตี้ยขนาดนี้เลยเหรอ ฮึ ไม่ใช่แล้ว อันนี้อ่าที่เตี้ยอย่างนี้ยันมาของเขานะครับมันอ่าว่าไงอ่ะ มันกลับกระทะได้อืม มันกลับกระทะได้ครับ พอดีว่าคันของเขาอ่ะเขากลับกระทะแล้วก็เลยต้อง เตี้ยแบบนี้แหละ แต่ล้อพายครับสามพายนะ ส่วนมากที่เราทำเราก็ที่เราเห็นก็ จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ของคูโบต้าห้าสิบครับ นี่ของคูโบต้าห้าสิบจะสูงประมาณนี้สูงสิบเก้าเซนนะครับ แต่นี่สีพายนะครับ ก็ตอนนี้ก็ รัวๆครับท่านผู้ชม ทำไม่ทันครับก็ <laughs> ก็มีทรัพยากรอยู่สามคนนี่แหละพี่สันผมพ่อ พ่อตาพี่สันนะครับทำอยู่ ก็กำลังเร่งมือให้ครับที่ โทรมาเร่งกับพี่สันเนาะ ก็สี่สิบก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับแต่ตัดวงไปแล้วครับกอง จะเร่งให้เขาตัวนี้ก่อนเพราะ อ่าฤดูนี้ก็ เขาเริ่มแล้วนะครับเริ่มจะลงนาปั่นนากันแล้ว แต่ชอบอันนี้แหละ มันเตี้ยจัดเลยครับ นี่ฝีมือโคกไม่ธรรมดานะนี่
ฝีมือโคกหรือเอกดัมซิ่ง
นี่ ฝีมือโคกอ่ะ นี
ฝีมือเอกดัมซิ่งเนี่ย
่อ่ะ
นี่โคกนี่นี่ นี่โคก
<laughs> มันจะช้าตรงนี้แหละเก็บรายละเอียดคลิปเชื่อมครับทุกคนตอนประกอบประกอบแป๊บเดียวครับ มันจะมาช้าตรงนี้ไล่เชื่อมแล้วก็ทำพายครับ อันนี้เราก็จะเร่งทำให้เสร็จนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปพ่นสีตอนเย็นๆดูเมื่อยเราดิ บอกเลยว่าเมื่อยนี่ทำงานดีกว่าเขาเลยครับทำงานแต่เช้า แต่เลิกดึกกว่าเพื่อนนะครับเลิกแต่เลิกงานแต่ละทีนี่สี่ทุ่มนะครับเมื่อย สารรับประกัน รับประกันอะไร
การโบก
<laughs> ตำรวจจับนะโบกเอา โอ้แต่บรรยากาศแดดร้อนมากครับทุกคน บรรยากาศสุดยอดเลย
เมื่อยมือเลยวะ
เมื่อยมือนะ
เมื่อยจริงเลย
ซี ทู เราก็มีนะครับแต่ลวดหมด <laughs> นี่ ช่างเชื่อมในตำนานครับท่านผู้ชม นี่แหละ นี่ก็ทำพายไม่ว่า มีหมดครับโคก ก็ปล่อยให้โคกเชื่อม เรามีหน้าที่ประกอบ นี่ก็เป็นวินนะครับ วินแล้วแต่จะเลือกไซส์นะครับว่าจะเอาหน้าอะไรก็มีหมดนะครับผมเครื่องกลึงก็มี บังโคลน แผ่นเครื่องประแจ อ่า อันนี้ก็ อาจจะเป็นตัวแปลง control ครับ ของสยาม ใช่ใช่ไหมวะใส่ได้ทุกรุ่นแหละตัวแปลง control ครับ แผ่นเครื่องอ่าสามารถสั่งได้นะครับว่าจะเอากี่นิ้วนะครับแล้วจะเอาห้านิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วเจ็ดนิ้ว <laughs> ได้หมดนะครับผม นี่ก็มาแล้วครับแท่นเครื่อง อันนี้ก็น่าจะสามนิ้วหรือสี่นิ้วนี่แหละตัวนี้นะครับ มีหมดนะครับผม แท่นเครื่องตัวนี้ก็ อ่าราคาก็เก้าร้อยห้าสิบ พร้อมพ่นสี ตอนนี้ก็ เหลือสองคู่ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับเร่งไล่ทำพายให้เขานะครับผม ผมมาดูโคกเชื่อมก่อนให้โคก อ่าเหยียบเชื่อม หน้ากากไอรอนแมนใส่หน้ากากนี้เราแปลงร่างได้ <laughs> หน้ากากอันนี้ก็เป็นตัวตัดแสงนะครับ เวลามีแสงเชื่อมปุ๊บจะตัดเป็นสีดำ ล้อแม็กครับพายเตี้ย ไปครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละ เกิดร้อนมากครับ เดี๋ยวผมก็จะเร่งมือให้เขานะครับ ไป คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผม